สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลกลับมาพบกับแม่มดน้อยอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปความรักของเดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของคนที่เกิดอยู่ในราศีตุลหรือผู้ที่มีลัคนาการเกิดแล้วก็ตำแหน่งดาวศุกร์นะคะที่สถิตอยู่ในราศีตุลถ้าดูดวงเรื่องความรักนะคะเน้นความรักเป็นพิเศษนะคะส่วนตัวแม่มดน้อยแล้วแม่มดน้อยจะให้ความสำคัญนะคะกับตำแหน่งดาวศุกร์แล้วก็ตำแหน่งลัคนาเป็นหลักนะคะโดยเฉพาะตำแหน่งดาวศุกร์นี่แหละเนื่องจากตำแหน่งดาวศุกร์นะคะเปรียบเสมือนตัวแทนของความรักแล้วก็ความสัมพันธ์แม่มดน้อยจะเน้นการคำนวณวันตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกแต่จะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลักการดูดวงเป็นการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไปแม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเยอะๆเราดูดวงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงเยอะๆอย่าให้หัวใจลงคำทำนายแล้วก็อย่าให้คำทำนายลงหัวใจแม่มดน้อยขออนุญาตเลือกไพ่ไว้ให้เลยนะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย Death King of Swords Page of Swords ห้าคทา เจ็ดเหรียญ Page of Pentacles The Temperance The Hermit Forgiving and Learning Worth Waiting for Reconciliation Passive Aggressive Spiritual Guidance Wait for the One ในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะมีไพ่ที่แทนตัวของชาวราศีธาตุลมขึ้นมาถึงสองใบนะคะชาวตุลก็คือหนึ่งในราศีธาตุลมนะคะเมื่อเรามีไพ่ที่แทนตัวของเราขึ้นมานะคะหมายถึงในช่วงเดือนมิถุนายนเราจะมีความเป็นตัวของตัวเองมากนะคะ The Hermit แล้วก็ Spiritual Guidance เนี่ยหมายถึงนะคะเราจะมีลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างที่จะแม่นยำเลยแหละดังนั้นนะคะอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราไม่รู้จะตัดสินใจยังไงนะคะอยากให้ชาวตุลน่ะตั้งสติให้ดีๆนะคะแล้วก็ฟังเสียงจากหัวใจฟังเสียงจากความรู้สึกของเรานี่แหละแล้วเรานะคะจะได้คำตอบนั้นเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะเดี๋ยวแม่มดน้อยขออนุญาตเริ่มต้นที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยก็แล้วกันนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะมีไพ่ King of Swords กับ Page of Swords แล้วก็ห้าคทาขึ้นมานะคะชาวตุลน่ะอาจจะค่อนข้างอารมณ์ร้อนน่าจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ของเราเยอะๆนะคะรวมถึงคำพูดคำจาของเราที่มันตรงจนเกินไปมันอาจจะก่อให้เกิดนะคะเป็นความเข้าใจผิดนะคะกับคนในครอบครัวกับคนรักได้นะคะเรื่องของห้าคทาเนี่ยหมายถึงความขัดแย้งนะคะกับคนในครอบครัวกับคนรัก อิทธิพลของเจ้าไพ่ห้าคทาแต่ชาวตุลบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเหนื่อยนะคะบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่านะคะเรานะมีความกดดันนะคะในเรื่องของภาระหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะในเรื่องของครอบครัวนะชาวตุลอาจจะมีความวิตกกังวลนะคะในเรื่องของบุตรมากเป็นพิเศษนะคะคนรักของเราถ้าใครมีคนรักที่เกิดอยู่ในราศีธาตุลมเช่นเดียวกันกับเรานะคะราศีเมถุนราศีตุลราศีกุมเหมือนกับคนรักของเราเขาเองนะคะอารมณ์ก็ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดง่ายแล้วเหมือนกับไม่ค่อยจะมีเหตุผลสักเท่าไหร่ Passive Aggressive นะคะหมายถึงการใช้อารมณ์คุยกันนะคะมากกว่าเหตุผลการแสดงออกถึงความก้าวร้าวซึ่งกันและกันไพ่ The Temperance ขึ้นมานะคะไพ่ใบนี้พยายามจะบอกให้ชาวตุลนะคะพยายามนะคะปรับตัวเข้าหากันนะคะ forgiving and learning หมายถึงนะคะให้ใช้หลักของการให้อภัยเยอะๆนะคะ learning หมายถึงการเรียนรู้นะคะถึงความผิดพลาดที่ผ่านมาในอดีตเราอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะกับคนในครอบครัวนะคะของตัวเราเองรวมถึงคนรักของเราด้วยไพ่ The Death ขึ้นมากับไพ่ The Temperance และบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะอาจจะมีการแยกห่างจากคนรักได้สักระยะหนึ่งแล้วแหละไพ่ The Temperance ยังมีความหมายอีกอย่างหนึ่งนะคะบางคนนะอาจจะมีการเดินทางบ่อยหรือว่าบางคนนะคะอาจจะอยู่ห่างจากคนรักอาจจะเป็นเพราะด้วยเหตุผลบางประการอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้นะคะแต่บางคนนะอาจจะมีการแยกกันอยู่กับคนรักได้สักระยะหนึ่งแล้วแหละมีไพ่ Reconciliation ขึ้นมานะคะหมายถึงถ้าใครนะคะมีปัญหามีประเด็นกับคนรักนะคะกับคู่ครองมาในอดีตในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะจะมีการย้อนกลับมาพูดคุยกันนะคะปรับความเข้าใจกันดังนั้นนะคะ forgiving and learning ขึ้นมานะคะไพ่ใบนี้พยายามจะสื่อกับชาวตุลว่านะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วก็ชีวิตคู่นั้นนะคะอยากให้ชาวตุลนะใช้หลักของการให้อภัยให้เยอะๆสำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะบางคนอาจจะกำลังคบอยู่นะคะกับชาวราศีเมถุนราศีตุลราศีกุมอาจจะเป็นชาวราศีพฤษภราศีกันราศีมังกรนะคะหรืออาจจะเป็นชาวราศีพิจิกราศีธนูก็ได้นะคะอิทธิพลของเจ้าไพ่ The Death กับไพ่ The Temperance ขึ้นมาพร้อมกันในส่วนบางคนอาจจะพบรักทางไกลนะคะหรือว่าอาจจะมีคนรักเป็นชาวต่างชาติก็ได้ The Hermit ขึ้นมานะคะหมายถึงบางคนอาจจะมีคนรักที่มีช่วงวัยที่มากกว่าเราก็ได้นะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะชาวตุลมีไพ่ที่แทนตัวของชาวธาตุดินขึ้นมาถึงสองใบนะคะนั่นก็คือ King of Swords แล้วก็ไพ่ Page of Swords นะคะข้อดีนะก็คือเรานะคะจะมีความมั่นใจในตัวเองมากนะคะแล้วก็เป็นตัวของตัวเองสูงเลยแหละแต่มันก็มีข้อเสียนะคะในเรื่องของเราอาจจะอารมณ์ขี้หงุดหงิดง่ายนะคะอารมณ์ร้อนแล้วก็คำพูดคำจาของเราที่มันตรงจนเกินไปเราก็อาจจะต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของความขัดแย้งกับคนรักของเรานะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการเข้าใจผิด อิทธิพลของเจ้าไพ่ Passive Aggressive ขึ้นมานะคะ พลังงานของไพ่ใบนี้เป็นพลังงานที่ออกไปในเชิงลบนะคะ เป็นพลังงานของคำว่าคู่กรรม แต่ไพ่ใบนี้นะคะ เมื่อมันขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะทำให้คนทั้งสองคนนะคะ เหมือนกับมีแรงดึงดูดเข้าหากันนะคะ ในช่วงแรกๆ ต่างฝ่ายก็ต่างตกหลุมรักนะคะ ซึ่งกันและกันนะคะ แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์นั้นนะคะ เมื่อมีไพ่ Passive Aggressive ขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะต้องระมัดระวังนะคะ อารมณ์ที่เรียกว่าอารมณ์สุดโต่งนะคะ ก็คือเวลาที่รักมากนะคะ ก็รักเขามากๆเลยแหละ เวลาที่โกรธก็โกรธมากนะคะ มันจะเจือปนไปด้วยความรัก ความโกรธ ความหึง ความหวง ปนปนกันไปนะคะ ซึ่งความสัมพันธ์แบบนี้มันจะทำให้เรามีความรู้สึกเหนื่อยนะคะ มันจะทำให้เรามีความรู้สึกทุกข์มากกว่าสุขนะคะ สิ่งนี้น่ะชาว ตุลอาจจะต้องระมัดระวังให้มากนะคะ ก็คือหนึ่งในเรื่องของอารมณ์ของเรานี่แหละ ยิ่งถ้าใครนะคะ มีคนรักที่เกิดอยู่ในราศีธาตุเดียวกันนะคะ ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุมก็เหมือนกับคนรักของเรา อารมณ์ก็หงุดหงิดง่ายเช่นเดียวกันนะคะ อารมณ์ค่อนข้างแปรปรวน เมื่อมันมีไพ่ The Temperance ขึ้นมาพร้อมกับไพ่ Forgiving and Learning เนี่ย ชาวตุลอาจจะต้องใช้หลักของการให้อภัยเยอะๆนะคะ ไพ่ The Temperance บางคนอาจจะมีไลฟ์สไตล์ ทัศนคติ แล้วก็ความคิดเห็นนะคะ ที่มันแตกต่างกันมากๆ ทำให้คนทั้งสองคนนะคะ จะต้องใช้ความพยายามอย่างหนัก เพื่อจะปรับตัวเข้าหากัน Forgiving and Learning นะคะ หมายถึงการให้อภัย แล้วก็เรียนรู้นะคะ ถึงความผิดพลาดในอดีตที่ผ่านมานะคะ สิ่งนี้เองมันจะทำให้คนทั้งสองคนนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ในครั้งนี้สามารถไปต่อกันได้ สำหรับอีกพลังงานหนึ่งนะคะ แม่มดน้อยเห็นไพ่นะคะ The Death ขึ้นมาตรงตำแหน่ง ของอดีตนะคะ แล้วตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่ The Temperance ด้วยแม่มดน้อยมองว่านะคะ ชาวตุลบางคนอาจจะมีปัญหาในความสัมพันธ์มาแล้วในอดีตอาจจะจบความสัมพันธ์มาแล้ว ส่วนบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่านะคะ ความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่มันทำให้เรามีความรู้สึกเหนื่อยเหลือเกินนะคะ มันทุกข์เหลือเกิน บางคนมีความรู้สึกว่าทำไมในเรื่องของความรักนะคะ มันยากเหลือเกิน ไพ่ The Temperance นะคะอาจจะเป็นเพราะในเรื่องของทัศนคติ ความคิดเห็นแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของคนทั้งสองคนที่มันต่างกันเหลือเกิน ซึ่งมันยากนะคะที่จะจูนเข้าหากัน ตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่ Passive Aggressive ซึ่งมันเป็นพลังงานของคู่กรรมอยู่แล้วนะคะ เวลาคนทั้งสองคนเจอกันเนี่ยบางครั้งน่ะก็พยายามที่จะเอาชนะกัน Reconciliation มีความหมายอยู่สองอย่างนะคะ เมื่อมันตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่ Passive Aggressive นะคะ มันจะมีความหมายถึงคำว่าคู่กรรมทันทีนะคะ แต่ความหมายของ Reconciliation อีกความหมายหนึ่ง นั่นก็คือนะคะ การย้อนกลับมานะคะ ของคนที่จากไป การย้อนกลับมาของอดีตคนรักเก่านั่นแหละ ดังนั้นนะคะ ถ้าใครมีปัญหาในความสัมพันธ์ จบความสัมพันธ์มานะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายน อาจจะมีการย้อนกลับมาของเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ซึ่งมันอาจจะต้องทำให้ชาวตุลน่ะ อาจจะต้องคิดหนักอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีไพ่ Spiritual Guidance ตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่ The Hermit ซึ่งเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นตัวแทนของเทวดาคุ้มครอง ชาวตุลนะคะจะมีลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างจะแม่นยำนะคะถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราคิดไม่ออกเราบอกไม่ถูกเราหาทางออกไม่ได้นะคะให้ชาวตุลน่ะพยายามตั้งสติให้ดีนะคะแล้วพยายามสื่อสารกับใจของเรานี่แหละพยายามสื่อสารนะคะกับความคิดของเราความรู้สึกของเรานี่แหละสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เทวดาคุ้มครองนะคะท่านกำลังพยายามที่จะสื่อสารกับชาวตุลเช่นเดียวกันดังนั้นนะคะทำใจให้สบายทำใจให้สงบนะคะแล้วก็ฟังเสียงจากหัวใจฟังเสียงจากความรู้สึกของเราแล้วเราจะได้คำตอบ wait for the one versus waiting for นะคะถ้าเสียงของหัวใจบอกเราว่านะคะเขาเองน่ะ ไม่ใช่คำตอบของหัวใจเราอีกต่อไปแล้วนะคะมันเหนื่อยเหลือเกินเราเองไม่อยากไปต่อแล้วเราเองนะคะสามารถตัดสินใจได้เลยนะคะให้โอกาสตัวเองเพื่อได้ไปต่อกับความสัมพันธ์ใหม่ๆกับคนใหม่ๆในปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะชาวตุลก็ยังมีโอกาสในเรื่องของความรักอยู่นะแต่ถ้าเสียงของหัวใจนะคะมันบอกเราว่านะคะเขาหรือว่าเธอคนนั้นนะคะยังเป็นคนที่สำคัญมากๆของเรา forgiving and learning นะคะเราสามารถให้อภัยให้โอกาสเขาได้นะคะเราเรียนรู้จากประสบการณ์เก่าๆที่ผ่านมา ส่วนอีกพลังงานหนึ่งนะคะถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราเจ็บแค้นเรามีความรู้สึกว่าเขาทำให้เราเจ็บปวดเหลือเกินซึ่งมันยากเหลือเกินที่เราจะลืมเลือนความเจ็บปวด ครั้งนี้ไปได้นะคะ forgiving and learning กับ passive aggressive เนี่ยเมื่อมันขึ้นมาพร้อมกันนะคะเขาพยายามที่จะบอกกับเราว่านะคะให้เราพยายามที่จะให้อภัยแล้วก็อโหสิกรรมซึ่งกันและกันการให้อภัยและก็การอโหสิกรรมซึ่งกันและกันจะเป็นการไม่ผูกกรรมเพิ่มนะคะดังนั้นน่ะเมื่อวาระกรรมของคนทั้งสองคนนะคะหมดวาระกรรมซึ่งกันและกันแล้วนะคะต่างฝ่ายก็ต่างแยกนะคะไปเรียนรู้แล้วก็ไปใช้ชีวิตตามแนวทางของตัวเอง ไม่ว่านะคะรูปแบบของความรักนะคะชาวตุลจะเป็นยังไงนะคะแม่มดน้อยเชื่อเหลือเกินว่านะคะชาวตุลจะตัดสินใจนะคะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองสำหรับคนโสดนะคะเราจะมีความเป็นตัวของตัวเองมากนะคะเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะแล้วในช่วงเดือนมิถุนายนเราจะมีเสน่ห์มากๆด้วยนะคะอิทธิพลของเจ้าดาวพฤหัสที่สถิตอยู่ในราศีธาตุลมนะคะย่อมส่งผลดีให้กับชาวตุลเช่นเดียวกันนะคะชาวตุลบางคนน่ะอาจจะมีโอกาสนะคะพบรักต่างถิ่นแดนไกลนะคะอาจจะพบรักออนไลน์ก็ได้นะคะหรืออาจจะไปตกหลุมรักนะคะกับชาวต่างชาติก็ได้ด้วยอิทธิพลของเจ้าไพ่ The Days แล้วก็ไพ่ The Temperance นะคะมีอิทธิพลของเจ้าไพ่ The Hermit ขึ้นมาเนี่ยบางคนนะคะอาจจะพบเจอคนรักที่มีอายุที่มากกว่าเราก็ได้นะคะหรือว่าเขาหรือเธอคนนี้ถ้าไม่ได้มีช่วงวัยที่มากกว่าเราเขาหรือเธอจะเป็นคนที่ใช้ความคิดมากกว่าคำพูดนะคะจะเป็นคนที่มีความคิดที่ละเอียดรอบคอบนะคะเป็นคนที่มีความคิดลึกซึ้งออกจะคิดมากด้วยซ้ำนะคะอิทธิพลของเจ้าไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ยหมายถึงคนคนนี้นะคะจะเป็นคนที่ขยันขันแข็งขยันทำมาหากินนะคะแล้วก็ หาเงินเก่งด้วยนะ อิทธิพลของเจ้าไพ่ห้ากระทานะคะ บางคนนะอาจจะพบรักนะคะ เพราะเพื่อนของเราหรือคนในครอบครัวของเราเนี่ยแนะนำมาให้รู้จักก็ได้ อิทธิพลของเจ้าไพ่ห้ากระทาอีกอย่างหนึ่งหมายถึงการพบรักนะคะในที่ทำงาน หรือว่าอาจจะเจอเขาหรือเธอนะคะ เพราะว่าเราอาจจะต้องออกไปทำงานนะคะ ไปพบปะเจอผู้คนไปพบปะลูกค้า แล้วก็อาจจะไปเจอเขาหรือเธอคนนี้ก็ได้นะคะ เขาหรือเธอนะคะ อาจจะเป็นคนที่เกิดอยู่ในราศีธาตุดิน ก็คือคนที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภราศีกัน ราศีมังกร อาจจะเป็นชาวราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุม หรืออาจจะเป็นชาวราศีพิจิกนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวราศีธนูก็ได้ อิทธิพลของเจ้าไพ่ The Death King of Swords ก็ไพ่ Page of Swords กับไพ่ The Hermit เนี่ย ถ้าพูดเกี่ยวกับทางด้านเรื่องของอาชีพนะคะ คนคนนี้นะคะอาจจะโดดเด่นไปทางในเรื่องของการทำงานในหน่วยงานสายงานราชการนะคะ สายงานวิชาการนะคะ แพทย์พยาบาลทหารตำรวจนะคะ นักวิชาการทั้งหลายนะคะ ครูบาอาจารย์ได้ทั้งหมดนะคะ มีไพ่ Reconciliation ขึ้นมานะคะ Reconciliation มีความหมายอยู่สองอย่างนะคะ อย่างแรกนะคะ หมายถึงการย้อนกลับมาของคู่รักในอดีตชาตินะคะ เขาหรือเธอ จะทำให้เรามีความรู้สึกนะคะ ผูกพันกับเขาหรือเธอมากๆ จะทำให้เรามีความรู้สึกนะคะ ถึงการพบเจอเนื้อคู่ ส่วน Reconciliation ความหมายอีกอย่างหนึ่งนะคะ หมายถึงการย้อนกลับมาของอดีตคนรักเก่า ใครนะคะที่จบความสัมพันธ์กันไปนะคะ อาจจะมีการวนกลับมา เวียนกลับมาของเขาหรือเธอคนนั้น ซึ่งมันอาจจะทำให้ชาวตุลนะคะ ต้องตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะ มันมีไพ่ The Hermit นะคะ กับ Spiritual Guidance ตามขึ้นมานะคะ หมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เทวดาคุ้มครองนะคะ ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราหาคำตอบไม่ได้นะคะ เราไม่รู้จะตัดสินใจยังไงดีในเรื่องของความรักนะให้ชาวตุลนะคะทำใจให้สงบนะคะทำใจของเราให้เป็นสมาธิ ลางสังหรณ์ของชาวตุลนะคะ ค่อนข้างจะแม่นยำนะคะ ดังนั้นน่ะให้เรานะคะพยายามสื่อสารนะคะกับความคิดของเราเอง แล้วก็ใจของเราเองนะคะ ฟังเสียงจากความคิดของเรา ฟังเสียงจากหัวใจของเรานะคะ แล้วชาวตุลก็จะได้คำตอบนั้นนะคะ แต่ถ้าในเรื่องของความรักนะเรามีความรู้สึกว่านะคะ คนที่เขาเข้ามาในช่วงเดือนมิถุนายนน่ะยังไม่ถูกใจเราเลยนะคะไพ่ Worth Waiting for กับ Wait for the one นะ ถ้าเรามีความรู้สึกว่ายังไม่ใช่นะคะ ก็ให้เชื่อมั่นในความรู้สึกของตัวเองเยอะๆนะคะ Wait for the one หมายถึงนะคะให้รอก่อนก็ได้นะคะ ให้รอคนต่อไปก่อนก็ได้ ไม่ว่าสถานะความสัมพันธ์นะคะของเพื่อนๆจะเป็นยังไงนะคะ รูปแบบความรักนะคะของชาวตุลจะเป็นยังไง แม่มดน้อยขอเป็นกำลังใจให้ชาวตุลทุกคนนะคะ สมหวังแล้วก็มีความสุขในความรัก ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดนะคะ แม่มดน้อยก็ขออภัยด้วยนะคะ แต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไป วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ